สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักของน้องส้มวันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้หยุดนะคะทำอะไรล่ะ ดอกไม้สวยๆแบบนี้ก็ต้องมาส่งมอบรถนะคะวันนี้ได้เป็นคิวส่งมอบรถให้กับพี่แชมป์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Product Specialist กำลังแนะนำการใช้งานอีกแล้วนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่า wrap เจ้าหมีแพนด้าเหมือนเดิมอีกแล้ว รถสีขาวนี่มันแบบมันเหมาะสมและคู่ควรจริงๆนะกับการ wrap ครึ่งคันนะคะแล้วก็ดอกไม้สวยๆพร้อมรอแล้วนะคะพี่ๆสวยมากวันนี้ดอกไม้นะคะ ก็จะสีสันเยอะนิดนึงนะสำหรับวันนี้ดอกไม้ก็มีหลายชนิดหลากหลายมากนะคะ ก็ เปลี่ยนนะคะพี่ๆจะได้ดอกไม้หลายๆแบบเนาะโอเคค่ะ ก็สวัสดีทักทายวันหยุดวันอาทิตย์กันนะคะพี่ๆเนาะใครที่โอเค วันนี้อาจจะ นอนตื่นเช้าใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังไม่ได้ดูอะไรเลยวันนี้มีให้ดูแล้วนะคะ กับบรรยากาศส่งมอบรถให้กับพี่แชมป์นะ ไทเทเนียมสีขาวบอกได้เลยว่าคันนี้แต่งแพนด้าสเต็ปโหลด 2 พี่แชมป์จัดแบบโหลดส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อรถเอเวอเรสต์นะคะ แล้วยังไม่ชินเนาะถ้าพี่ยังไม่ชินกับการที่ว่าเป็นรถเอเวอเรสต์ยกสูงนะคะ ชินกับการขับรถนะคะ ในส่วนของตัวรถเก๋งนะคะ ตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆเนาะเราสามารถ โหลดเจ้าเอเวอเรสต์ของเราให้เป็นสเต็ปโหลด 2 นิ้วได้แบบพี่แชมป์ค่ะ พี่ปอก็กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะนี่ นะคะหล่อมาก <laughs> หล่อมากๆเลยนะคะชอบนะจริงๆรถสีขาวเนี่ยส้มชอบมากเลย แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าล้างรถสักเท่าไหร่เลยอาจจะไม่เหมาะกับสีขาวแต่พี่คนไหนที่คิดว่าโอเค เราเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของการล้างรถมีใครชื่นชอบในเรื่องของการล้างรถไหมเอาสีขาวไปหนูบอกได้เลย ปลอดภัยด้วยเวลาขับรถกลางค่ำกลางคืนนะคะรถสีขาวเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ง่ายกว่าทุกๆสี แต่ว่าในส่วนของรถสีขาวมันมีข้อแม้อย่างเดียวก็คือว่ามันอาจจะต้องดูแลเยอะหน่อยนิดนึงเวลาที่เราขับขี่ใช้งานแล้วอาจจะต้องเข้าล้างบ่อยกว่าสีอื่นๆเนาะเพราะสีขาวมันจะเห็นง่ายนั่นเองนะคะสีขาวจะเห็นง่ายเนาะ เดี๋ยวน้องจะพากลับกล้องดูว่ามันแต่งอะไรยังไงกันบ้างแต่ตอนนี้พี่เปากำลังถ่ายรูปอยู่นะคะกำลังถ่ายรูปเก็บให้กับพี่เปาอยู่นะคะนี่เลยแล้วก็ต้องบอกเลยว่า <laughs> ที่พี่แชมป์นะคะกับพี่เปามารับรถที่เกษตรนวมินทร์ของเราก็คือเดินทางมาจากบ้านนะคะ มากรุงเทพนั่นเองนะคะเพื่อมารับเจ้าเอเวอเรสต์ไทเทเนียมแพนด้าขับเคลื่อน2ล้อคันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคาไทเทเนียมนะคะอยู่ที่ 1,767,000 แต่ถ้าใครชื่นชอบในส่วนของตัวสีขาวมุกแบบ พี่เปากับพี่แชมป์แบบนี้นะคะก็สามารถนะคะ สามารถเนาะซื้อได้เลยโดยค่าสีเพิ่มแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับสีขาวมุกได้เม็ดสีขาวมุกนะคะแท้ๆจากโรงงานมาเลยเนาะก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆที่ไม่ได้ชอบสีโทนเข้มนะคะดังนั้นสีโทนขาวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆได้เลยนะคะหรืออยากจะ wrap สีวันนี้เตรียมส่งอีกคันหนึ่งนะคะด้านหลังนะคะเป็นแพลตินัมออฟโรดยกสูงนะคะนี่ อีกคันหนึ่งนะคะ อยู่ด้านหลังนะ อันนี้คือ wrap สีค่ะ <laughs> wrap สี wrap ทั้งคันนะคะสำหรับเจ้าแพลตินัมคันนี้นะคะแม่เข้ากับช่วงเทศกาลมากๆเลยนะคะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้กับรถยกสูงนะคะคันนี้ยกสูง น่าจะสูง3นิ้วนะพี่นะเปลี่ยนโช้คหมดเลยนะคะเป็นปีกนกสำหรับยกด้วยเนาะพี่เนาะแล้วก็ตัวล้อนะคะขอบ20นี่เลยนะคะล้อขอบ20พร้อมเบรกเนาะกับยาง 305/55 R20 นั่นเองนะคะนี่ ใครที่โอเคไม่ชอบสเต็ปโหลดก็มาสเต็ปยกนะบอกแล้วว่า เอเวอเรสต์ได้ทั้งโหลดและได้ทั้งยกขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะคะแล้วก็นี่ค่ะที่จอดเตรียมส่งมอบกันอยู่นะคะในวันจันทร์เนาะก็หลายคันเลยนะคะกับนี่เลยจุดส่งมอบรถใหม่นะคะที่เตรียมรอจอดอยู่นะคะแค่เฉพาะด้านซ้ายนี่ก็4คันนะคะพี่ๆ4คันเลยที่จอดรออยู่นะคะด้านในจะเป็นรุ่น Everest 10นะคะตอนนี้ก็กำลังขายดีเพราะว่ามีโปรโมชั่นส่วนลดราคารถเหลือแค่ 1,249,000 บาทเองนะคะไม่รวมสีเนาะไม่รวมสีขาวมุกก็บวกเพิ่มไป 15,000 นะคะพี่นะทุกรุ่นนะคะสีขาวมุกราคาเพิ่ม 15,000 หมดเนาะพี่เนาะราคาเพิ่ม 15,000 หมด สำหรับคันนี้ก็แน่ เตรียมรออีกคันนะคะ กับนี่เลยคันนี้เป็นตัวไทเทเนียมขับ4นะคะพี่คันนี้เป็นไทเทเนียมขับ4เมื่อกี้นี่เป็นแพลตินัมใช่ไหมคะแพลตินัมก็จะขับ4เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเป็นไทเทเนียมก็ขับ4เหมือนกันนะคะไทเทเนียมก็ขับ4เหมือนกันอีกคันหนึ่งเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะนี่ค่ะสปอร์ตสีขาวนะพี่เนาะที่เตรียมจอดส่งอยู่แล้วก็ ตรงนี้ นะคะ อีก2คันสรุปมีเตรียมส่งทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7 คัน
ถ่ายรูปก่อนเปล่า ถ่ายรูป ถ่ายรูปส่งมอบก่อนเปล่า
7 คัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่าย
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าออก แสง
มีทั้งหมด7คันนะคะที่เตรียมส่งมอบกันอยู่นั่นเองนะคะก็บรรยากาศที่โชว์รูมของเรานะคะก็ต้องบอกเลยว่าคึกคักทุกวันแต่เพียงแค่ว่าวันนี้นะคะก็ลูกค้ามารับไปแล้วช่วงเช้า9โมงนะคะแต่ว่ารถของพี่แชมป์กับพี่เปาเนี่ยเลิกคือ 10:28 นั่นเองนะพี่เนาะ 10:28 เลิกคันนี้ออกกับเจ้าไทเทเนียมนะคะสีขาว wrap ครึ่งคันสีดำหรือที่เราเรียกกันว่า overwrap หรือเจ้าแพนด้าเจ้าหมีแพนด้านั่นเองนะคะกับรถสีขาวเนาะค่ะยังไม่เคยมีใครเอารถสีดำแล้วไป wrap ครึ่งบนหลังคาเป็นสีขาวมีไหมหรือพี่อยากทำไหมล่ะ <laughs> พี่อยากทำไหมล่ะเอารถดำมา wrap ครึ่งคันเป็นข้างบนสีขาวก็ เท่ดีนะ แต่ส่วน wrap ครึ่งคันนะคะมันจะมีทั้งสีดำเงาแล้วก็สีดำด้านก็แล้วแต่พี่ๆเลือกถ้าอยากเรียบหรูดู VIP แบบคันพี่แชมป์แบบนี้นะคะก็เลือกเป็นสีดำเงาไปแต่ถ้าอยากได้เป็นในส่วนของตัวสีนะคะที่มีความดุเข้มนะคะ ออฟโรดนิดหน่อยนะก็เลือกเป็นตัว ดำด้านได้นะคะนี่ กระจังหน้าแบบนี้เรียกว่ากระจังหน้าอะไร กระจังหน้าตัวนี้จะเป็น Victor V2 ซี่เนี่ยจะทีๆแต่ว่า เดิมทีเนี่ยกระจังหน้ามันจะมาแค่สีดำอย่างเดียวพี่แต่ว่าอันนี้คือพี่แชมป์สั่งในเรื่องของสีนะคะที่เป็นสีแดงไอ้สีขาวสีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะตอนนี้ก็จะเป็นลายธงชาติกันไปเลยทีเดียวนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮิตเลยเนาะเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็มีเพิ่งแข่งฟุตบอลไปใช่ไหมพี่ๆเนาะ ทีมอบจ.ชัยนาทกับหมอนทองนะคะก็เป็นเยาวชนนะคะที่เตรียมจะไปเป็นทีมฟุตบอลชาติต่อไปนะคะก็ดีใจกับพี่ๆดีใจกับน้องๆนะคะด้วยเนาะค่ะแล้วดีใจกับครอบครัวเนาะที่แบบว่าโอเคแล้วก็อาจารย์สกลด้วยนะคะที่แบบผลักดันเนาะเป็นครูที่เรียกว่าเป็นครูที่เรือจ้างในเรือจ้างของแท้เลยส้มลองไปดูในส่วนของตัวประวัติแกเนี่ยก็คือแกปั้น ฟุตบอลเยาวชนทีมชาติเนี่ยหลายคนมากเลยนะพี่นะอันนี้ก็ฮิตนะพี่แชมป์ก็เลยสั่งเพิ่มเข้ามานะคะเป็นกระจังหน้าลายธงชาติอันนี้ก็เล่าเชื่อมกันไปนะพี่เนาะเราเชื่อมกันไปส่วนตัวไฟนะคะจะใส่มาเป็นสีฟ้าสำหรับไฟ LED ตัว W แล้วก็ไฟ3จุดยังคงเป็นสีขาวอยู่เหมือนเดิมไฟ3จุดสีขาวเนี่ยสวยแล้วนะพี่เนาะสวยแล้วนะคะสวยแล้วกับชุด Victor นะคะ V2 สีดำเงาตัดกับสีขาวมุกของตัวรถแล้วก็ตัวสเต็ปล้อนะคะต้องบอกเลยว่าสเต็ปคันนี้นะคะล้อโหลดนะพี่นะล้อโหลดโหลด2นิ้วจะเห็นได้ว่าแตกต่างกับคันข้างหลังมากๆที่เตรียมรอส่งที่เป็นแบบยกนะคะเห็นไหม เพราะว่าคันนี้ก็คือเป็นสเต็ปโหลดข้อดีของการสเต็ปโหลดเนี่ยคือหนึ่งเลยในเรื่องของการขับขี่เองการเข้าโค้งนะคะการทำความเร็วนะคะตอนนี้จะทำได้ดีกว่ารถยกสูงแต่ช่วงล่างของเราเหมือนกันเพราะว่าช่วงล่างของเราเป็นวัดลิงก์เหมือนกันอยู่แล้วนะคะพี่เบียร์นะไม่ว่าจะพี่เอาไปยกหรือเอาไปโหลดนะคะช่วงล่างของเอเวอเรสต์เราเป็นวัดลิงก์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัวช่วงล่างเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงล่างอิสระนะคะตั้งแต่รุ่น 10 เลยดังนั้นพี่ซื้อรุ่นอะไรก็ช่วงล่างเดียวกันนะคะเพียงแค่ว่าพี่มาเลือกอีกทีพี่จะเอาขับ2ขับ4เนาะจะเห็นได้ว่าด้านในนะคะรถของพี่แชมป์เนี่ยมันจะมีปีกนกสีแดงๆอยู่ข้างในถ้าปีกนกกลมๆแบบนี้จะเป็นปีกนกโหลดเอาง่ายๆเลยว่ารถคันนี้ยกหรือโหลดดูจากปีกนกได้เลย ถ้าปีกนกกลมมาปุ๊บนี่สำหรับปีกนกโหลดโดยเฉพาะถ้าปีกนกสี่เหลี่ยมๆเนี่ยแปลว่าปีกนกยกนะพี่นะใช้แยกกันแต่โช้คเนี่ยใช้ตัวเดียวกันค่ะพี่ตัว Mono ตัว Queen ตัว OEM แล้วก็ตัว T-Way นะคะมีทั้งหมด4ตัวสำหรับ Profender ส่วนใหญ่เราติดแบรนด์นี้ไม่ใช่ว่าสนับสนุนเขาแต่ว่าในเรื่องของตัวราคาเองนะคะก็คือค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายนะคะพี่แล้วก็เป็นราคาแบรนด์ตลาดนะคะเป็นราคาแบรนด์ตลาดที่สามารถซื้อง่ายขายคล่องนะคะพี่แล้วก็ในเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยผลิตอยู่ประเทศไทยบ้านเราเองนะคะพี่สำหรับตัวโช้ค Profender เนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบยี่ห้อนี้ก็สามารถมียี่ห้ออื่นติดตั้งได้ไม่ว่าจะเป็น O-ring เองนะคะที่ติดตั้งกันบ่อยๆนะคะนี่เลยนะคะพี่แชมป์ลงมาแล้วนะคะนี่ นะคะ เดี๋ยวเตรียมออกเดินทางนะคะ 10:28 นะคะเตรียมออกเดินทางกันเลยจ้า นี่ product ของเรานะคะแนะนำการใช้งานเสร็จแล้วเรียบร้อยมาที่ฝากระโปรงต่อนะคะ นี่ใส่โช้คฝาหน้าผ่อนแรงด้วยนะพี่นะเพื่อเพิ่มในเรื่องของการใช้งานเพราะส่วนใหญ่ถ้าพี่ๆเองนะคะถ้าไม่ใช่ผู้หญิงแบบน้องส้มเนาะก็จะเปิดฝากระโปรงบ่อยใช่ไหมคะแต่นะคะน้องส้มเองก็จะไม่ได้เปิดเนาะก็จะให้ศูนย์บริการเปิดไปเลยแต่ติดไว้นะคะสำหรับรถลูกค้าน้องส้มนะคะติดโช้คฝากระโปรงให้นะคะเพื่อความสะดวกสบายนะคะนี่อย่างพี่แชมป์เองเปิดก็จะง่ายเลยนะคะเพราะว่าฝากระโปรงเปิดปุ๊บมันเด้งเลยนะคะง่ายๆนะคะพาไปดูต่อนะคะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะนี่ ฝากระโปรงจะอยู่ด้านซ้ายนะ นี่พี่แชมป์มาเปิดแล้ว นะคะง่ายค่ะเปิดง่ายนะคะ ล้วงปุ๊บเปิดขึ้นเลยนะคะแล้วมันก็จะเด้งขึ้นเลยนะคะสำหรับฝากระโปรง นี่ค่ะนี่เห็นไหมสโลว์ขึ้นเลยนะคะเด้งง่ายๆ แล้วเวลาดึงก็ง่ายมากนี่เดี๋ยวพี่แชมป์ดึงนะคะนี่ สุดยอด นะคะอ่ะก็ใกล้จะได้เลิกนะคะ 10:28 เลยอีก3นาทีนะคะพี่ๆเราจะได้ส่งมอบพี่แชมป์ไปด้วยกันนะคะ ก็ใครที่อยากจะ มาร่วมบรรยากาศนะคะรับรถที่โชว์รูมบริเวณส่งรอบรถใหม่ที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์ของเรามีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะพี่ที่โชว์รูมอื่นก็ไม่ได้รับรถกับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะต้องมารับที่นี่นะพี่นะแต่ถ้าพี่ไม่สะดวกมารับรถที่นี่นะคะพี่จะให้น้องไปส่งที่บ้านกรุงเทพปริมณฑลนะคะสไลด์กล่องของขวัญเก๋ๆสวยๆส่งมอบ VIP ถึงหน้าบ้านให้เลยนะพี่นะส่งมอบ VIP ถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะกรุงเทพปริมณฑลเนาะพี่เนาะถ้าไม่สะดวกมารับรถที่ โชว์รูมนะคะน้องส้มก็บริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่แต่ถ้าสมมุติว่าโอเคใครสะดวกอยากมาที่โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะคะมันเป็นยังไงนะโชว์รูมที่ทำไมมันขายรถดีกันจังเดือนหนึ่งส่งมอบไม่ต่ำกว่า150 up นี่มันทำยังไงนะคะในขณะที่ทั้งประเทศนะคะเดือนหนึ่งฟอร์ดขายอยู่1,000 คันนะคะมาอยู่ที่โชว์รูมเราแล้ว150 คันพี่ว้าวไหมล่ะว้าวสิก็ต้องมาซื้อที่นี่แปลว่าต้องมีอะไรดี มีน้องส้มแน่ๆเลยใช่ไหม แน่น้องส้มดูแลอยู่ที่นี่นะคะ ก็ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์หนูอยู่ที่นี่สาขาเดียวนะคะ ไม่มีสาขาอื่นนะพี่นะ อยู่แค่ที่นี่สาขาเดียวไม่มีสาขาอื่นจ้ะ น้องส้มอยู่แค่ที่นี่ แล้วก็ขายแค่แบรนด์เดียวก็คือแบรนด์ฟอร์ดนะคะ ไม่มีแบรนด์อื่นนะคะ น้องไม่ได้ขายแบรนด์อื่นเนาะพี่เนาะขายแค่แบรนด์ฟอร์ดอันเดียวเลยจ้า ถ้าใครอยากซื้อนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะ เพราะว่า น้องมีช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ที่ Facebook นะคะเพจ Ford Ford by ส้มนี่แหละค่ะพี่ๆนะคะ I love Facebook นะคะนำส่งด้วยนะจ๊ะนำส่งด้วยนะคะอ่ะจะซื้อสดจากไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ให้พี่ๆหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นชุดแต่งแบบเต็มคันนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ ทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์น้องส้มจัดให้ หรือพี่อยากได้ดอกเบี้ย 0%ส่วนลดราคารถ ตอนนี้ส่วนลดราคารถก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะคะพี่ก็จะมีรุ่น XLS นะคะ ราคารถอยู่ที่ จาก 924,000 ลดเหลืออยู่ที่ 799,000 นะคะพี่นะสำหรับรุ่น XLS เนาะแล้วก็จะมีรุ่น Wildtrak นะคะแล้วก็จะมีตัวRaptor นะคะจากล้าน8ที่เหลือล้าน6699ล้าน699นะพี่นะแล้วก็จะมีรุ่น Everest Trend นะคะ <laughs> พี่ยอดบอกว่าอยากได้ฟอร์ดบอกน้องส้มเลยของแท้ขอบคุณค่ะพี่ยอดครับขอบคุณมากๆเลยครับ วันนี้หยุดเหรอคะพี่ยอดวันอาทิตย์ <laughs> แต่น้องส้มไม่หยุดนะคะ วันอาทิตย์น้องส้มไม่หยุดค่ะ ก็มาส่งรถเหมือนเดิมครับพี่ยอดครับ ไม่ได้หยุดครับมาส่งรถเหมือนเดิมเนาะ ก็ อ่ะ ทำงาน <laughs> สัปดาห์ที่แล้วพี่ยอดใช่ไหมคะ มารับรถวันอาทิตย์เนาะวันนี้น้องส้มนะคะ ส่งมอบให้กับพี่แชมป์นะคะ กับเจ้า Everest Trend เอ้ยขออภัยค่ะ Everest Titanium นะคะ ตัว T เหมือนกันนะคะ Everest Titanium นะคะพี่นะมาส่งมอบรถกันวันหยุด ไม่ต้องกังวลนะพี่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยน้องจะไม่มาส่งรถให้พี่พี่ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าพี่คิดว่าโอเค พี่สะดวกมารับรถวันนี้ วันนี้ฤกษ์ดีของพี่ในการรับรถวันอาทิตย์พี่ confirm น้องมานะคะ น้องจัดคิวงานให้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยเกรงใจจังเลยวันอาทิตย์น้องส้มจะมีลูกค้าบางท่านเกรงใจน้องนะคะ ลูกค้าแบบน่ารักมากแบบว่าวันอาทิตย์น้องส้มหยุดไหมเดี๋ยวพี่ไปรับรถวันอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยค่ะพี่หนู standby ยินดีส่งมอบพี่ๆตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ จริงๆส้มเองอะทำงานอะไม่มีวันหยุดพี่หนูต้องจะบอกคำไหนดีว่ามันไม่มีวันหยุดจริงๆพี่หนูทำงานทุกวันตามออเดอร์ลูกค้าออเดอร์ลูกค้าจะมาดูรถหนูก็ต้องมาออเดอร์ลูกค้าจะรับรถหนูก็ต้องมาเรียกว่าออเดอร์นะคะ ลูกค้าจะรับรถลูกค้าจะมาดูรถนะคะส้มมาหมดนะคะพี่ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แต่ถ้าหนูมุดว่าโอเคน้องติดงานติดประชุมติดอบรม หรือติดส่งมอบรถลูกค้าท่านอื่นอยู่ก็อาจจะคุยกันเนาะว่าโอเคพี่สะดวกมาวันนี้วันเดียวเลยไหมหรือว่ามีวันอื่นด้วยเราจะได้มาเจอกัน แต่ถ้าสมมุติว่าโอเค พี่สะดวกมาแค่วันนี้วันเดียวแล้วน้องส้มติดงานนะคะติดส่งมอบนะคะก็จะมีพี่ๆนะคะทีมน้องส้มเนี่ยคอยดูแล support ไม่ต้องกังวลเลยนะคะของเราเป็นทีมมืออาชีพนะคะที่ดูแลลูกค้านะคะในโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งระดับประเทศนะคะดังนั้นเนี่ยโอเคค่ะเราอาจจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าจะมีทีมงานของส้มเนี่ยคอยดูแลพี่แน่นอนแต่ทุกอย่างนะคะถูกดูแลโดยส้มทั้งหมดนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าบางทีน้องก็แยกร่างไม่ได้นะคะเพียงแต่ว่าบางทีน้องก็แยกร่างไม่ได้นะคะนี่ไปแล้วค่ะนะคะพี่เปาไปแล้วนะคะกับนี่เลยพี่แชมป์เตรียมออกเดินทางนะคะเตรียมไม่เป็นไร
ไม่ถ่าย
เตรียมออกเดินทางนะคะระยะยาวครับผม เดินทางนี่
ถือให้ไป คุณแซม
ไปค่ะออกเดินทางกันแล้วนะคะ ไทเทเนียมค่ะ 4x2 ไทเทเนียมเนี่ยจะมี2อันจะมี 4x2 แล้วก็มี 4x10
โทษโทษโทษ
ไทเทเนียมจะมี2อันนะคะจะมี 4x2 แล้วก็ 4x10 นะคะ บีบแต่ไปแล้ว นี่ไปไวมากนะคะ ลูกค้าที่สเต็ปโหลด2ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะลูกค้าเนี่ย ขับรถค่อนข้างที่จะ นิดนึงนะคะเพราะว่าชอบนะคะถ้าสมมติว่าพอสเต็ปโหลด2ปุ๊บเนี่ยมันจะทำความเร็วได้เยอะกว่ารถยกสูงนะคะเพราะว่า อย่างสเต็ปรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยแหละพี่ทำไมเขาถึงจะต้องเป็นโหลดนะคะพี่ก็เนี่ยแหละค่ะอีกหนึ่งเหตุผลนะคะเนาะนี่ค่ะโชว์รูมของเราอยู่ติดถนนประเสริฐมนูญกิจนะคะถนนใหญ่เลยนะคะตรงข้ามปั๊มปตทนะคะแล้วก็ข้างน้ำมันบางจากมาพี่เนาะเป็นโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะศูนย์โชว์รูมเราเป็นศูนย์ใหญ่นะคะพี่ๆเวลาที่ลูกค้ามาที่นี่ทีไรต้องบอกโอ้โหทำไมมันใหญ่จังนะคะกับศูนย์บริการนะคะมีครบครันนะคะแล้วก็เนาะเวนหน้าร้านเองนะคะที่รอให้พี่ๆมา test drive รถนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าพี่ๆอยากเจอกับน้องส้มนะคะสามารถทักเข้ามาก่อนได้น้องส้มวันนี้อยู่โชว์รูมไหมวันนี้ไปไหนไหมพี่จะเข้ามา test drive รถพี่จะเข้ามาดูรถพี่เข้ามาหาหนูได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะคะถ้าหนูไม่ว่างเดี๋ยวหนูมีทีมงานคอยดูแลพี่นะคะขอแค่ให้น้องส้มได้ดูแลเพราะทุกขั้นตอนนะคะเบื้องหลังทั้งหมดอยู่ที่น้องส้มน้องส้มดูแลพี่ๆให้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะด้านบนโชว์รูมของเรานะคะก็จะมีรถนะคะส่วนหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าบางส่วนนะคะที่ขึ้นเอามาจัดแสดงเป็นตัวอย่างโชว์ให้กับพี่ๆจะเป็นรถเดิมๆนะคะส่วนใหญ่แต่ว่าโชว์รูมเรานะคะเวลาพี่ๆมาก็จะไปด้านหลังกันอยู่แล้วเนาะเพื่อไปอะไรนะ ไปดูรถแต่งด้านหลังเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีรถเยอะกว่านี้อันนี้จะมีแค่เนี่ยรุ่นที่มีแคมเปญนะคะ XLS เองนะคะมีแคมเปญนะคะเนี่ยนะคะสำหรับตัว รุ่น XLS ที่เป็นตัว 924,000 เนี่ย ที่ไม่ใช่ Extra Pack นะคะ ก็จะลดราคาอยู่ที่799 แต่ 799 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่า โอเค พี่อยากเลือกรับเป็นโปรโมชั่นส่วนลดราคารถหรืออยากเลือกรับเป็นชุดแต่งนะคะ ซึ่งจัดให้ได้นะคะ หรือส่วนลดเงินดาวน์มีให้ครบหมดเลยนะคะ ส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นเจ้า Stormtrak นะคะ ตอนนี้ฟอร์ดเรามีคนละครึ่งนะคะ อิงกับรัฐบาลไม่ใช่ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นช่วยผ่อนคนละครึ่งนาน 1 ปีนะคะนี่ค่ะ ถ้าพี่ๆเลือกรับเป็นส่วนลดคนละครึ่งผ่อนนาน 1 ปี ตรงนี้ก็สามารถเลือกรับได้ ก็มีแคมเปญหลากหลายให้พี่ๆได้เลือกว่าแล้วแต่ใครชอบ way ไหนนะคะ แต่ถ้าผ่อนคนละครึ่ง 1 ปีเนี่ยก็จะปีแรกนะพี่เนาะ อย่างเช่นค่างวด10,000นะคะฟอร์ดก็จะช่วยผ่อน 5,000 อย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ผ่อน 5,000 นะคะยกตัวอย่างนะคะพี่ๆนะยกตัวอย่างเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Extra Pack ตัวใหม่ ที่น้องส้มพาดูไปแล้วรอบที่แล้ววันนั้นนะคะพี่นะก็จะมีเป็นตัว Ever ไม่ใช่ Ever เลยเป็นตัว XLS นะคะ Extra Pack แล้วก็จะมี Wildtrak Extra Pack แล้วก็จะมี Raptor Extra Pack นะคะที่จะมีทั้งหมดเนี่ย3ตัวนะคะที่ เปิดเรียกว่าเปิดตัวใหม่ไหมจริง ๆ มันจะเป็นโฉมเก่าแต่เพียงแค่ว่าปรับเพิ่มรุดในส่วนของอุปกรณ์นะคะเพิ่มเติมมาเพื่อต้อนรับนะคะพี่ๆในงาน Motor Expo นั่นเองนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้โอ้ยพี่คิดว่างาน Motor Expo กำลังจะมาแล้วช่วงสิ้นเดือน อยากจะไปซื้อรถงาน Motor Expo จังเลยนะคะ พี่ไม่ต้องไปรอถึงตอนนั้นนะคะ พี่เอารถไปขับตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นของน้องส้มตอนนี้คือโปรเดียวกับ Motor Expo เลยไม่ต้องรอพี่รออีกเดือนนึงเอ้ยรออีกกว่าจะถึงสิ้นเดือนอีกนานเลยนะพี่นะเออไม่ต้องพอไปถึงว่าพอเวลาถึงงาน Motor Expo ไปเดินเก๋ๆได้เลยนะคะพี่ๆหนู confirm เลยนะคะว่าโปรโมชั่นโปรเดียวกันนะคะ และโปรโมชั่นที่ซื้อที่นี่ซื้อกับน้องส้มนวดเลยว่าพี่ได้โปรดีแน่นอน ไม่งั้นไม่ขายดีขนาดนี้นะคะเออก็ต้องมีอะไรนะคะที่ให้ลูกค้าถึงมาซื้อกับที่นี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือความน่ารักของน้องส้มนะชมตัวเองอีกแล้วสองเลยกับโปรโมชั่นแล้วค่ะแล้วก็โชว์รูมที่น่าเชื่อถือของเราก็คือโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นช่างเองสต็อกรถเอง ทุกอย่างของเรามีครบหมดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะฝาก พี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้กับฟอร์ดบายส้มรักน้องเอ็นดูน้องกดไลค์กดแชร์น้องเยอะๆนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
แล้วพี่เบลถ่ายกับรถยังอ่ะยังจ้ะ